รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการจีนจำเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ รายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์เป็นรายการที่จะได้ทั้งความสนุกความสุข และที่สำคัญได้ความรู้ด้วยครับ ผมจะทำให้ภาษาจีนเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แล้วคุณจะรู้ว่าภาษาจีนไม่ยากเลยครับ这么说吧จะขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ พ่อหนุ่มคือต่อให้เอามีดเนี่ยกรีดลงไปบนใจเธอเธอก็จะต้อง เหรินจุ้ง สมมุติว่าผมนั่งอยู่เนี่ยแล้วมีคนเอามีดมาแทงหลัง มีคนเอาไฟมารนก้นผมหน้าตาผมก็จะเฉยมากผมกำลังทำอะไรอยู่ผมกำลัง เหริน จนกระทั่งแบบโอ้โห ไฟมันรนก้นมากแล้วเขาก็จะ我忍不住了。各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงษ์ นำศิริกุลนะครับเราอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อตอนว่า你爱吃什么เธอชอบกินอะไรนะฮะรบกวนให้ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกไม่ไปเริ่มตอนนั้นอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับผมทบทวนให้คร่าวๆนะครับ你爱吃什么คือเธอชอบกินอะไรอ่ะนะครับในเนื้อเรื่องนี้ก็คืออาจารย์นั่งคุยกับลูกศิษย์นะครับ同学们นักเรียนทั้งหลายนี่มันไหลเป่จิงอีไหลตั้งแต่พวกเธอมาปักกิ่งเนี่ยนะ吃中国饭菜习惯吗กินอาหารจีนแล้วเนี่ยคุ้นเคยหรือเปล่านะครับ习惯คือคุ้นเคยนะครับคนแรกบอกว่า我很习惯ฉันคุ้นเคยมากนะครับคนที่สองบอกว่า我也很喜欢吃中餐ฉันก็ชอบกินอาหารจีนมากเหมือนกันไอคนที่สามบอกว่าเตอละบ้านะโอ้ลือขี้โม้วันก่อนเนี่ยนะครับ你在逛王府井的时候你还在吃麦当劳呢ไปเดินที่ถนนหวังฝูจิงเนี่ยถนนคนเดินเมืองจีนเนี่ยหรือยังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่เลยแล้วยังมาบอกว่าชอบกินอาหารจีนได้ยังไงอันนั้นก็บอกว่าหัวเอ้ยอ่ะตอนนั้นหิวอ่ะนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นว่าอาหารจีนส่วนมากเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่เวลานั่งโต๊ะทีอาจต้องใช้เวลาชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับมันจะไม่เหมือนกับลักษณะของฟาสต์ฟู้ดแต่ทุกวันนี้เนี่ยในประเทศจีนเนี่ยก็จะมีฟาสต์ฟู้ดสไตล์จีนเนี่ยนะครับออกมามากมายเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพูดไปมีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือ美国加州牛肉面นั่นก็คือร้านบะหมี่เนื้อหลี่เซียนเซิงนะที่แบบโอ้โห แตกออกเป็นแฟรนไชส์แบบเยอะมากนะครับบางทีก็มีร้านกังฟูมีร้านนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดสไตล์จีนนะคือเดินเข้าไปแล้วก็แทนที่เราจะไปสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมก็เป็นชุดข้าวหน้าหมูข้าวหน้าไก่แล้วก็มีแถมซุปถั่งเช่าซุปสาหร่ายซุปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอาหารแบบจีนๆแต่ว่ามาเร็วมากนะครับทุกวันนี้ก็ได้รับความนิยมนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็เลยถามว่าทุกวันนี้เนี่ยร้านอาหารพวกนี้เนี่ยทำไมมันถึงเปิดในจีนเยอะแยะหรือว่านะครับ难道中国人那么爱吃西餐吗คนจีนเนี่ยชอบกินอาหารตะวันตกเหมือนกันเหรอทั้งที่ความเป็นจริงเรามองเห็นเนี่ยเหมือนคนจีนเนี่ยไม่ค่อยชอบกินอาหารตะวันตกเท่าไหร่แล้วทำไมถึงได้มีร้านฟาสต์ฟู้ดเปิดกันมากหรือเกิดอาจารย์เนี่ยนะฮะถามกลับไปว่า在你们国家นะครับที่ประเทศของเธอเนี่ย中国餐馆多不多呀受欢迎吗红火吗นะมีเปิดเยอะไหมได้รับความนิยมไหม popular ไหมอ่ะคราวที่เราเรียนกันถึงตอนนี้นะฮะนั่นคือคำว่า红火นะ红红火火คือแบบโอ้ พูดง่ายๆบูมนี่เองหงคือแดงหัวคือไฟ พูดง่ายๆหงหัวตัวนี้ก็แปลว่าได้รับความนิยมนักเรียนต่างชาติเนี่ยก็เลยตอบอาจารย์ไปว่า ร้านอาหารจีนที่ประเทศฉันเนี่ย至少有几个อย่างน้อยเนี่ยในเมืองหนึ่งมันต้องมีสัก 2-3 ล้านละ多的有几十个有上百个อาจจะมีหลายสิบล้านหรืออาจจะมีหลายร้อยร้านก็ได้ทีนี้เนี่ยนะฮะมีนักเรียนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยถามไปว่า中餐很讲究色香味形โอ้ไอ้นี่น่าจะเป็นคนจีนแหละนะครับถึงได้โฆษณาอาหารจีนเยอะขนาดนี้นะครับ中餐很讲究色香味形แปลว่าอะไรครับอาหารจีนเนี่ย จะให้ความสำคัญนั่นคือคำว่า讲究นะคือแบบว่า in detail ลงรายละเอียดในเรื่องนี้มาก色คือสี香คือกลิ่น หอม เว่ยคือรสชาติและสิงก็คือ หน้าตาของมัน ทีนี้เ色香味形นะพูดง่ายๆคนไทยอาจจะแปลเป็นรูปรสกลิ่นเสียงแต่อาหารเนี่ย อาจจะไม่พูดถึงเสียงนะถ้ามีเสียงก็มีเสียงตอนผัดคือมีคนก็ถามว่า เอ๊ะ什么色香味形什么意思หมายความว่าไงอ่ะเรามาดูกันนะครับ就是色就是菜的颜色สีตัวนี้ก็หมายถึงอะไรครับ菜的颜色คือสีของอาหาร香就是香气นะฮะก็คือกลิ่นหอม味道ก็คือรสชาติของมัน味道ยังมี形形นี่ก็คือ形状形状ก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกเพราะนั้นต้องสวยงามมีคนถามต่อไป这有什么特别吗特别นี่ก็คือความพิเศษนะครับแล้ว signature ของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ้ยทำไมยังไม่เข้าใจอีกก็บอกว่า色香味形ไง ก็บอกว่านี่ไงมีสีมีกลิ่นมีรสแล้วก็มีรูปร่างหน้าตานักเรียนต่างชาติบางคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถามต่อไปอีกนะไอคนจีนคนนี้ก็เลยบอก这么说吧จะขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ พ่อหนุ่ม你刚坐下还在点菜就会闻到一股菜香คือแค่หรือนั่งลงไปเนี่ย你一坐下坐นี่คือนั่ง坐นี่ก็คือจ่อเฮ้ยเวลาหรือคุณหยิบเข้ามาคุณเดินเข้ามาคุณยิบคำว่ายิบนี่ก็คือจิ้นนี่เองนะภาษาแต้จิ๋วเรียกว่ายิบไหลยิบไหลยิบไหลคือจิ้นไหลนะครับแล้ว请坐坐คือนั่งลงใช่ไหม你一坐下เพียงแค่เธอนั่งลงเนี่ยนะครับ你就会闻到 can smell นะ闻นี่คือ smell ได้กลิ่นอะไรนะครับ闻到一股菜香คุณก็จะได้กลิ่นหอมของอาหารมาละ等菜摆上桌的时候瞧那个颜色等菜摆在桌上摆นี่ก็คือเอาเข้ามาวางเราก็จะมองเห็นอะไรครับเห็น颜色颜色นี่ก็คือสี你就忍不住เธอก็จะอดใจไม่ไหว นะคำว่า忍不住นี่น่าจะจำไปใช้คืออะไรโอ้忍不住了ทนไม่ไหวแล้วตัวอักษร忍ตัวนี้เนี่ยข้างบนจะเป็นมีดข้างล่างจะเป็นซินหรือว่าเป็นใจคือต่อให้เอามีดเนี่ยกรีดลงไปบนใจเธอเธอก็จะต้อง忍住สมมุติว่าผมนั่งอยู่เนี่ยแล้วมีคนเอามีดมาแทงหลัง มีคนเอาไฟมารนก้นผมหน้าตาผมก็จะเฉยมากผมกำลังทำอะไรอยู่ผมกำลัง 忍จนกระทั่งแบบโอ้โห ไฟมันรนก้นมากแล้วเขาก็จะ我忍不住了ทนไม่ไหวแล้วเข้าใจยังฮะ忍กับ忍不住ทีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพอเอาอาหารมาวางบนโต๊ะมากมายแล้วเนี่ย忍不住คือมันหอมมาก มันเห็นแล้วมันน้ำลายไหลมัน忍不住了你要动手你要动筷子了ก็หยิบตะเกียบขึ้นมานะ咬上一口咬นี่ก็คือกัดแค่คุณกัดเข้าไปหนึ่งคำเท่านั้นเองนะครับโอ้โห那个味道呀รสชาติเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ฟังถึงอาหารจีนที่แบบแต่ละเมนูเลยนะว่าเมนูนี้เนี่ยมีที่เด็ดยังไงมีที่มายังไงแต่ก็วันนี้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องอันนี้ก่อนเซ่อ เซียงเว่ยสิงทุกอย่างนะครับคือจะบอกว่าอาหารจีนเนี่ย很讲究คือมีรายละเอียดมากนี่เองทีนี้เนี่ยนะครับพอไอ้นั่นเนี่ยบรรยายมาถึงขนาดนั้นโอ้โห你一坐下你就会闻到แค่นั่งได้กลิ่นละโอ้มองเห็นสีเนี่ยมันสะดุดตามาก รสชาติมันช่างสุดยอดมากเลยนะครับอีกคนนึงแทรกเข้ามาบอกว่า就像雀巢咖啡的广告味道好极了是不是呀ไอ้นั่นบอกว่า เหมือนในโฆษณาเนสกาแฟเลยใช่ไหมที่เองพูดมาเนี่ย雀巢เนี่ยก็คือเป็นชื่อของเนสกาแฟนะครับเมื่อคราวที่แล้วผมบอกไปแล้วนะถ้าหากว่า McDonald's ก็คือไม่ตังเหลานะครับ KFC คือ肯德基 Starbucks คือซิงปาเคอนะครับนี่บอกโอ้เหมือนโฆษณากาแฟที่เองพูดมาเหมือนบรรยายโฆษณากาแฟของเนสเล่เลยเชี่ยเฉาสมัยที่ผมไปอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับก็คือ เราอยู่ใน หอพักใช่ไหมที่เหมือนกับคอนโดมิเนียมใช่ไหมเราก็จะสั่งเป็นน้ำแบบว่าตู้กดมาก็จะเป็นน้ำตู้กดเนสเล่หรือคุณจะไปใช้กับน้ำขวดธรรมดาก็ได้นะฮะน้ำดื่มเนสเล่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับน้ำดื่มเนสเล่ที่คนจีนนิยมชมชอบเนี่ยใช้คำว่า雀巢นะฮะนั่นบอกโอ้เหมือนกับ雀巢คาเฟ่นะฮะโอ้เหมือนกับกาแฟเนสเล่เลยอะนะก็คือ โฆษณาเนี่ยโอ้โหหอมมากเลยนะครับ味道好极了รสชาติสุดยอดมากเลยนะครับอีกคนนึงบอกว่า你这么说我恨不得这就去美食一顿哇我恨不得你这么说นะนี่คือ你这么说เธอพูดแบบนี้我恨不得要去美食一顿ฉันก็เลยอดใจไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราได้สองคำหนึ่งคือ忍不住สองคือ我恨不得忍不住คือทนไม่ไหวคำว่า恨不得คือ can't wait to do something นะฮะ ฉันอดใจรอไม่ได้ นะครับที่จะไปทำสิ่งนั้นนะครับ looking forward to doing something ฉันเนี่ยอยากจะทำสิ่งนั้นซะจนใจจะขาดนั่นคือคำว่า我恨不得นะ ยกตัวอย่างเช่น รายการวันนี้จะจบแล้วเนี่ย我恨不得等着看ครูพี่ป๊อป下一期节目ฉันอดไม่ได้ที่จะรอชมรายการตอนต่อไปของครูพี่ป๊อปนั่นใช้คำว่า恨不得คำว่า恨不得กับ忍不住ไม่เหมือนกันนะ忍不住คือทนไม่ไหว恨不得คือ อดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า还有形呢形คืออะไรเมื่อกี้นี้ไอ้นั่นนะบรรยายไปแค่色香味还没有说到形形เนี่ยนะครับก็คือนั่น就是形状简直就是一件艺术品บอกว่าไอ อาหารของจีนเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับ艺术品ก็ไม่艺术นี่ก็คือ art คือศิลปะ艺术品ก็คืองานศิลปะ简直就是艺术品อาหารจีนเนี่ยมันเหมือนกับ a piece of art นะครับเวลาแบบยกขึ้นมาเสิร์ฟบนโต๊ะโอ้โหจัดจานอย่างสวยงามมากอันนี้ผมไม่พูดถึงฟาสต์ฟู้ดนะฮะแต่เวลาที่ไปนั่งกินโต๊ะจีนที่มันมีระดับจริงๆเขาจัดออกมาได้สวยงามมากก็เหมือนกับประเทศไทยเราก็ต้องมีการแกะเกอะผลไม้นู่นนี่นั่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับ不过山口说的是卖米饭炒菜的正餐我更爱吃北京小吃โอ้ไปเข้าเรื่องของ北京小吃แล้วนะเขาก็นั่งโม้กันแล้วก็ไปถึงเรื่องของพวกขนมปักกิ่งอ่ะวันนี้เราพอแค่นี้กันดีกว่านะครับเวลาหมดแล้วนะฮะสวัสดีครับ